ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆครับสำหรับเช้านี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ ไปเยี่ยมชม น้ำหัวน้ำสวน ของเฮานะครับ ก่อนอื่น ขอรายงานตัวนะครับ เกษตรคนจนมาแล้วพี่น้อง พาพี่น้อง เบิ่งแยงนะครับ สิ่งที่เฮา ได้เฮ็ดได้ปฏิบัติไปมื้อๆ ก็คือการ ปลูกการฝังนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง มีสิ่งใดที่เฮาปรับเปลี่ยน นะครับก็สินำพาพี่น้องรับชม สำหรับการปลูกนะครับ ของเฮาก็ปลูกแบบ อะไรที่จำกัดนะครับ ขอ ส่งต่อให้พี่น้องนะครับ ชุมชน หรือ ทั่วสารทิศนะครับ เพื่อนๆทุกคน พี่น้องนะครับลูกหลานพ่อแม่ ลุงป้าอาทุกคนนะครับ ขอเข้ามา เยี่ยมชมนะครับ นี่คือ ช่องทางนะครับการ เฮ็ดสวนหย่อม เนื้อที่ ประมาณ2งานพี่น้องนะครับเฮาก็เฮ็ดไป เป็นการ พิเภทการทำ เพื่อความ ให้ยืนหยัดอยู่ได้ นะครับสิ่งใดที่เฮาเอา เกิดประโยชน์นะครับก็สามารถเอามา ส่งต่อให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ล้วนแล้วแต่ได้ผลผลิตได้มากได้ผลพี่น้องนะครับ สิ่งของเฮาก็สิมีนะครับ หลายหลายหลาก กับในการปลูก โดยการปลูกไปนำคู่มือนะครับ เป็นมะเขือเทศจะเป็น ผักกวางตุ้งจะเป็น เพาะ ใส่กระถาง นะครับ จะเป็น มะละกอนะครับก็มีหลายสายพันธุ์พี่น้อง หลักๆคือ การเฮ็ดคือเฮาบ่ได้เน้นหนักในสายพันธุ์พืชชนิดเดียวนะครับเฮาสิเฮ็ดไป หลายหลายอย่างพี่น้อง สิ่งใดที่กินได้สิ่งใดที่สามารถ ส่งออกส่งต่อนะครับ เป็น เม็ดเงินเฮาก็เฮ็ดไปนะครับเพราะว่าการปลูกพืช หรือการเฮ็ดสวนหย่อม เนื้อที่ งานหนึ่งสองงานนี่ก็บ่ถือว่าน้อยนะครับคือเฮาก็สามารถ เฮ็ดสร้างได้นะครับเป็นการต่อยอดได้บ่น้อยนะครับฝากพี่ฝากน้องทุกคนนะครับ สำหรับชาวสวนผู้ที่มีเนื้อที่น้อยๆนะครับ หนักๆหลักๆก็คือ อยากให้พี่น้องนะครับ เนื้อที่ที่บ่หลาย เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเนื้อที่ งานหนึ่งสองงานนะครับหรือครึ่งงานนี่ก็เฮ็ดได้นะครับเฮาก็อยากให้พี่น้อง เข้ามาชม แนวคิดและไอเดียของเฮานะครับ สามารถ สร้างสรรค์ เฮ็ดให้ อุดมสมบูรณ์นะครับ หลักๆ คือการเป็นอยู่ของทางสวนเฮาพี่น้อง มีแต่ของอยากของกิน นำฮั้วนำสวนเฮาเนี่ยที่น้อยๆ นะครับ ที่หลังบ้าน ย่างเข้ามากับบ่หลีกก็แม่นเหยียบไปพี่น้อง เพราะว่าการปลูกพืชผักนะครับ เฮาเน้นหนักให้เป็นเกษตรแบบเชิงธุรกิจก็แม่นนะครับ คือเฮาเฮ็ดแบบเป็นการต่อยอด สำหรับการให้หมากให้ผล ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาเฮ็ดให้เกิดความอุดมสมบูรณ์พี่น้องนะครับ เพราะว่าเน้นหนักคือหลักๆ ก็คือเฮาเฮ็ดให้ได้ผลผลิต ได้หมากได้ผลน้อยๆ แน่นๆ เนื้อๆ นะครับ สามารถเก็บหมากเก็บผลได้เกินคาดนะครับ เกินคิดพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้มีการเร่งดอกเร่งหมากเร่งผลผลิต ให้ลูกดก ให้หมากดกนะครับ คือเก็บผลผลิตทุกสิ่งทุกอย่างใช้เวลา 5-6 เดือนนะครับ ที่เป็นพืชอายุสั้น พืชล้มลุกก็จริง แต่เฮาพยายามต่อนะครับ เติมสารอาหารให้เขา ให้เขาอยู่กับเฮาได้โดนนะครับ คือการหมุนเวียนนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ คือผู้ใด สำหรับผู้ที่เฮ็ดสวนนะครับ เฮ็ดสวนหย่อม อยากให้มีรายได้เสริมโดยการต่อเติมนะครับ ให้เขาได้หมากได้ผลให้เฮานะครับ คงอยู่โดนได้ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆ ชาวเกษตร สำหรับน้องใหม่นะครับ เพื่อนใหม่ก็เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับ คือการเฮ็ดของเฮานะครับ เฮ็ดจั่งใดวิธีใด ก็ฝากทุกคนนะครับ เพราะว่าที่สวนของเฮานี่ได้เฮ็ดอยู่นี่นะครับ พี่น้อง มันเป็นองค์ประกอบนะครับ เป็นองค์ประกอบที่เฮายืนหยัดอยู่ได้นะครับ แบบพึ่งพาตัวเอง เฮาก็สามารถมีแนวค้าแนวขายหลักๆ พี่น้อง สำหรับกระถาง อาจจะเป็นเพาะชำ เฮาก็ลงไปใหม่เรื่อยๆ นะครับ อันใดพอออกจำหน่าย เฮาก็จะออกจำหน่ายนะครับ จะเป็นพืชผักทุกชนิดนะครับ ก็ให้พี่น้องรับชมเป็นภาพรวมนะครับ สำหรับการปลูกขึ้นฉ่ายสะระแหน่ หรือจะเป็นผักแพวนะครับ ผักกะแยง วิธีการของเฮาการปลูกนะครับ ปลูกบ่ได้ยุ่งยากอิหยังนะครับ เพื่อนๆ พี่น้องนะครับ การปลูกของเฮาก็ปลูกไป จั่งปลูกมะละกอ มะเขือเทศอยู่นำกัน ก็พี่น้องก็ได้เยี่ยมชมอยู่บ่อยๆ ครั้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังออกหมากเป็นหน่วย ได้หมากได้ผลแล้วครับ เฮาก็ มีแต่สิได้นะครับ ต่อไปมื้อข้างหน้าหรือปัจจุบันนี้ การไปซื้ออยู่ซื้อกินมันก็เป็นการสิ้นเปลืองนะครับ ชาวสวนทั้งหลาย หรือเพื่อนๆพ่อแม่นะครับ มีเนื้อที่น้อยๆลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ให้ได้ผลผลิตให้อยู่ได้กินนะครับ เป็นการ ลดต้นทุนในการใช้จ่ายการซื้อใช้นะครับ พี่น้อง ช่องทางการสร้างอาชีพทุกมื้อนี้นะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพอิสระเราก็สามารถ ได้ ประสบการณ์ได้ความรู้นะครับ เฮาก็มาแบ่งปัน เป็นแนวคิดและแนวทางเป็นรูปแบบและแบบอย่างของชุมชนคนทั่วไปเฮาก็เอามาให้พี่น้องนะครับ อันใดดีนะครับ พี่น้องเฮาก็เบิ่งๆไปนะครับ การเข้าเยี่ยมชม ต่างสวนนะครับหลายๆสวนก็สิมีข้อแตกต่างนะครับ เพราะว่าหน้านี้ วิธีการปลูกพืชผัก เป็นช่วง ที่ นะครับ ลำบากหน้าร้อนพี่น้องบ่คือหน้าหนาวก็สิแตกต่างกันไปนะครับการดูแล การ เอาใจใส่ ผู้สิมีความสามารถบ่มีความสามารถเฮาก็พยายามเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดไปก็สิประสบความสำเร็จ นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนื้อที่ที่เฮามีอยู่นี่ที่ได้ สลับสับเปลี่ยนการปลูกกับหมุนเวียนนะครับ บ่ได้เว้นว่างนะครับที่ได้นำเสนอให้พี่น้องรับชมเป็นเวลา สิเข้า6เดือนแล้วนะครับที่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะเป็นการ ปลูกพืชหรือจะเป็นพืชผัก นะครับ การ ปลูกผสมผสาน พืช หลายหลากคือผมเน้นๆให้พี่น้องนะครับ ปลูกคู่มือคู่มือนี่พี่น้องมาให้มากให้ผลเขาก็สิเป็นการ ได้ต่อยอด ได้ทุกมื้อนะครับปลูกทุกมื้อทุกวันเฮาก็ขายทุกมื้อทุกวันคือหลักๆสำหรับมะเขือนี่ก็บ่โดนพี่น้องนี่ก็ลงให้พี่น้องเบิ่ง อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ภาคส่วน ทางสวนนะครับเกษตรควรรู้นะครับ เกษตรทั้งหลายควรรู้เพราะว่าการ เฮ็ดกับหัวกับสวน บางคนหรือส่วนหลายนะครับแต่ว่า เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเป็นการยุ่งยากเป็นการเมื่อย บ่ได้อยู่ได้เซาได้บ่ได้พักผ่อนนะครับเมื่อยล้า แต่ที่จริงแล้วนะครับ ผมก็สิ ขอบอกให้พี่น้อง รับฟังรับชมนะครับคือการเฮ็ด สวนหย่อมนะครับโดยได้ใช้เนื้อที่ งานหนึ่งสองงาน เฮ็ดง่ายนะครับเฮ็ดง่ายพี่น้อง เฮ็ดง่าย คือการ ประยุกต์ หรือไอเดียแนวคิดของเฮา มันเป็นการ และเทคนิคที่การปรับปลูก ปรับเปลี่ยนนะครับ หมุนเวียน เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับ ที่เขาให้เฮานะ กับผลผลิตหรือความดูดี ความเขียวขจี ความอุดมสมบูรณ์ มันก็มีความสุข และพี่น้องเกิดความสุขระหว่างที่เฮาเฮ็ดได้ทำได้ เมื่อเฮาเฮ็ดได้ทำได้ เฮาก็อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องรับชมช่องทางนะครับ ภาคสวนของเฮา ภาคสวน สวนน้อยๆ แน่ๆ นะครับ สวนเล็กๆ น้อยๆ หลายหม่องหลายที่ เพิ่นก็ได้ออกมาไถ่ถามนะครับ ข้อแตกต่างของทางสวน ชาวสวนทั้งหลายนะครับ การเฮ็ดปลูกพืชผักสวนหย่อม เฮาอย่าละความพยายามพี่น้อง เฮาอย่าละความพยายาม จงสู้ต่อไป ความอดทนมันสิเฮ็ดให้เฮาประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง พืชผักในฮั้วในสวนเฮา ถ้ามีทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเม็ดเงินอย่างมหาศาลพี่น้องนะครับ การต่อแต้ม การต่อเติม การเก็บ การออม การได้ขายออกนะครับ ต่อยอดหมุนเวียน หามาเติมนะครับ ปลูกลงไปชนิดใดที่สามารถที่คุณค่า เป็นค่านิยมของคนทั้งหลายนะครับ เฮาก็ปลูกไปนะครับ พี่น้อง เฮาก็เบิ่งภาพรวมนะครับ จะเป็นการปลูกใหม่นะครับ หลุมเก่าหรือเป็นกระถางเก่าก็ปลูกได้คือเก่าคือกันนะครับ เฮาก็ปลูกแซมกันไปนะครับ อย่างฟักทองนะครับ พี่น้อง หลายคำถามเพิ่นก็ได้มีความสงสัยนะครับ ที่เฮาถ่ายทำนำเสนอเป็นช่วงระยะ หรือเป็นเวลาที่เฮาได้เฮ็ดนะครับ พี่น้องก็ฟังเป็นข้อแตกต่างนะครับ เป็นแนวคิดให้พี่ให้น้องนะครับ เป็นเนื้อหาที่ผมเอามาฝากนะครับ การปลูกพืชผักหรือกะหล่ำ กะหล่ำเดี๋ยวนี้ก็คือสิบ่ปลูกพี่น้อง เพราะว่าวิดช่วงฤดูกาลฤดูหนาวแล้วนะครับ เฮาสิปลูกแนวใหม่ คือการปลูกพืชช่วงนี้นะครับ ฤดูกาลหน้าร้อน เป็นเม็ดเงินนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นราคา เพราะว่าทั่วไปก็สิเฮ็ดบ่ได้เต็มที่คือเก่านะครับ คือการปลูกพืชผักช่วงนี้ก็สิเป็นราคา ให้พี่น้องจงปลูกจงเฮ็ดนะครับ ชาวสวน การปลูกพืชผักถูกต้องตามช่วงฤดูกาล มันสิสามารถเฮ็ดให้เฮาค้าขายง่ายนะครับ เพราะว่ามันบ่หลายพี่น้อง มันบ่ท่วมจังหวะช่วงคนปลูกหลาย เป็นโอกาสของชาวสวน เกษตรกรที่เฮ็ดเป็นอาชีพหลักนะครับ นี่คือหลักๆ ที่นี่การ ปลูกเป็นโอกาสที่ดีแบบใดพี่น้องเพราะว่าช่วงหน้าแล้งหรือหน้าร้อนเพราะว่าการปลูกพืชผัก คนทั้งหลายสิเฮ็ดบ่ใครได้บ่ประสบความสำเร็จนะครับที่เจอความร้อนเจออากาศ หรือจิเป็นการดูแลนะครับการเข้าน้ำคือการ วิธีการต่อเติมสารอาหารหรือสิ่งใดที่ พี่น้องเพื่อนๆผู้เพิ่นปลูกอยู่ปลูกกินนำ น้อยๆแหน่นำหน้าบ้านหลังบ้านเพิ่นก็สิ บ่ใครบ่มีเวลาได้เฮ็ดแล้วก็ถึงว่าเฮ็ดก็ บ่ได้ผลนะครับคือที่นี่เป็นโอกาสของเฮาแบบใดนะครับชาวสวน ทุกท่านนะครับก็ขอให้จงปลูกไปเรื่อยๆนะครับการปลูก อะไรขีดจำกัดพี่น้องปลูกไปอันไหนที่ ขาดต่อเติมอันไหนที่บ่มีหามาใส่นะครับคือหลักๆการยืนหยัดคือการสร้างอาชีพของเฮา เฮาต้องเป็นเกษตรที่ <coughs> สานต่อให้มีความมั่งคั่ง และยั่งยืนมั่นคงต่อไปนะครับ ทุกพืชสายพันธุ์ ทุกพืชผักพี่น้อง เฮาปลูกลงไปนะครับอย่าไปเลือกพี่น้องปลูกลงไป เพราะว่าอยู่นี่คือสิปลูกไปหมดทุกอันทุกอย่างนะครับเป็นไส้เท้าเป็น หัวไชเท้าจะเป็น แครอท นะครับ ปลูกเบิดทุกอย่างนะครับเพราะเฮาสิปลูกเป็นการตลาดพี่น้อง ที่จริงแล้ว พ่อแม่ หรือเพื่อนๆชาวสวน นะครับ หลายสวนหลายคนนะครับเพิ่นก็ เขามาศึกษามาเบิ่งนะครับที่เฮาได้ปลูกได้ฝังได้เฮ็ดได้ทำเป็นการเฮ็ดแบบ ให้พี่น้องนะครับ เป็นแบบอย่างที่ได้สามารถที่ไปประกอบอาชีพนะครับเบิ่งบักเขือเทศพี่น้อง อันนี้ที่เป็นสายพันธุ์ คนละสายพันธุ์นะครับ กับพวกสายพันธุ์ใหญ่ๆนะครับซุ่มหน่วยใหญ่ๆก็ หน่วยใหญ่หน่วยสวยนะครับมันสิหลายสายพันธุ์ครับพืชผักพี่น้อง เพราะว่า พี่น้องเบิ่งข้อแตกต่างข้อเปรียบเทียบนะครับ มาเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับคือเฮาเฮ็ด เน้นๆนะครับคือการใช้น้ำหมักนะครับที่เฮาได้เฮ็ดทั้งสวนเฮาสูตรของเฮาเอง นะครับเอามาใส่ ได้ผลจริงนะครับลูกดก หมากดก เป็นก้อนเป็นงวยเป็นพุ่มเป็นพวงพี่น้องนี่แหละครับคือ ต่อไปอันใดที่เฮาสามารถแบ่งปันเฮาสิแบ่งปันให้พี่น้อง ทุกมื้อนี้ นะครับ เฮาเฮ็ดหรือทางสวนของผมได้เฮ็ดอยู่คุมื้อนี้ ก็เป็นการเฮ็ดแบบการตลาดนะครับเป็นการตลาด หรือ ให้ได้ มีรายได้หมุนเวียน นะครับมื้อนี้ผมก็สิได้นำสินค้าออก จำหน่ายนะครับพี่น้องเนี่ยที่น้อยๆนะครับงานหนึ่งสองงาน เบิ่งภาพลับมุมมองภาพรวมนะครับคือเป็น การได้นำเขานะครับ พี่น้องก็พิจารณาเอาครับโดยการรับชมนะครับ อันนี้ฟักทองลืมผัวนะครับ ฟักทองลืมผัวชื่อของเขา ก็สิเป็นฟักทองลืมเมียก็สิแม่นพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องรับชมนะครับ เพราะว่าการปลูกนะครับ การปลูกหรือการได้หมากได้ผลได้ผลผลิตนะครับ ที่เฮาคิด มันก็เป็นการความภาคภูมิใจนะครับ พี่น้องที่เฮาเฮ็ดแล้วทำแล้วก็คือได้ผลได้ความสำเร็จลุล่วงนะครับ ประสบความสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ได้ค้าได้ขายได้อยู่ได้กินนะครับ พี่น้องพืชผักทุกสิ่งทุกอย่างในนี่ให้เบิ่งเอาภาพรวมนะครับ น้อยๆเนื้อๆแน่นๆนะครับ สามารถได้เก็บขายทุกมื้อ เก็บขายทุกมื้อทุกวันพี่น้อง สำหรับการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ พี่น้องก็เบิ่งข้อแตกต่างข้อเปรียบเทียบนะครับ คือเฮาเฮ็ดแบบให้พี่น้องเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ คือเนื้อที่ของผมสถานที่ของผมก็เป็นสถานที่ที่แบบนี้แหละพี่น้องสถานที่ที่ บ่เหมาะปานใดแต่เฮาก็มีการปรับนะครับ ปรับปรุงปรับเปลี่ยน ให้ มีการปลูกนะครับเฮาก็มาปลูกให้ได้ผลผลิต พี่น้องสังเกตเบิ่งครับนะครับ มะเขือเทศแต่ละต้น หมากอลังการ นะครับเกินคิดเกินคาดเฮาก็ได้ เอามาให้พี่น้อง รับชมนะครับ สำหรับ มะเขือ นะครับ ก็ได้หมากได้ผลเก็บมาโดนแล้วพี่น้อง พืชล้มลุกก็จริงพืชอายุสั้นก็จริงนะครับ แต่ว่า ได้ผลผลิต เกินคิดเกินคาดนะครับคือเขาต้องเข้าใจนะครับ เข้าใจในการ หล่อเลี้ยง ต่อเติมสารอาหารให้เขา นะครับ ดูแลเขานะครับพี่น้องหลักๆ คือการเป็นการดูแล วิธีการดูแลมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ช่วงใดระยะใดเวลาใดที่เขาต้องการสารอาหาร หลายๆคนหลายๆท่านก็ต้อง ทำความเข้าใจนะครับด้วยการเฮ็ดสวน ภาคส่วนการต่อเติมสารอาหารที่ให้เขาอยู่ได้ห้ำเมาได้โดนในการ เป็นได้ค้าได้ขาย ได้โดนก็คือหลักๆนะครับ อาทิตย์2อาทิตย์ เฮาต่อเติมสารอาหารนะครับ เป็นฮอร์โมนจะเป็น ฝุ่นคอกนะครับ เป็นฝุ่นหมักเฮาก็มาใส่นะครับ ฉีดพ่นทางใบให้เขา คือเขาก็สิออกหมากออกผลให้เฮาตลอดนะครับ สิบ่ว่าง่ายบ่ง่ายพี่น้องคือการดูแลรักษา การประยุกต์ใช้ด้วยแนวคิดของเฮา ประสบการณ์ที่เฮามี ก็อยากให้พี่น้องนะครับ เพราะว่าการปลูกพืชล้มลุก พืชอายุสั้นนะครับ บางท่านว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมา เฮ็ดแล้วก็เมื่อย เฮ็ดเที่ยวปลูกดู๋ปลูกไว บ่ได้อยู่ได้เซานะครับ ที่จริงแล้วส่ำเฮาทำงานในร่มพี่น้องนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงาน เฮาเฮ็ดของเฮานี่ บ่ได้เฮ็ดถึงกับว่าตากแดดตากลม เอาเป็นเอาตายนะครับ คือว่าเฮาเฮ็ดแบบสบายนะครับ แบบง่ายๆ คือเป็นการจัดแบ่งเวลา แล้วก็แบ่งในการเฮ็ดนะครับ พี่น้อง เพราะว่าการเฮ็ดกับพืชผักกับเขาเหล่านี้ ถ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาสิเข้าใจนะครับ เฮาสิเข้าใจ เฮาสิรู้จักในหลักๆ การดูแลเขานะครับ แล้วทีนี้ก็สิเกิดความง่ายนะครับ พี่น้อง พยายามเจอปัญหา ชาวสวนนี่เจอปัญหากับหยังนะครับ เจอปัญหากับบ้งกับหนอน เจอปัญหากับแมลงก่อกวนหลักๆ นะครับ แล้วทีนี้พี่น้องจงคิดนะครับ พี่น้องจงพิจารณาดีๆ นะครับ เพราะว่าการกำจัดวัชพืชมีหยังแหน่ มันบ่ได้ยากนะครับ บ่ได้ยาก เพราะว่าเฮามีสูตรของเฮาเองนะครับ พวกชาวสวนเพิ่นย่อมรู้ดีนะครับ คือการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ บางคนก็บ่เข้าใจ พี่น้องกับเพื่อนๆ บ่เข้าใจการปลูกพืชหมุนเวียน ปลูกแล้วปล่อยไว้ ให้เขาขิงเขารั้ง จั่งมาต่อเติมสารอาหารนะครับ ได้หมากได้ผลก็บ่อุดมสมบูรณ์ ผลผลิตก็บ่เต็มร้อยนะครับ จืดชืด วายไว ห่วงไว เบิดหมากไวนะครับ นี่แหละครับ ทีนี้แล้วเฮาก็เลยอยากให้พี่น้องรับชมรับฟัง แล้วก็เบิ่งไปพร้อมๆ กันนะครับ คือการเบิ่งคลิปคือกัน เฮาก็ถ้าหากท่านใดเบิ่งหาความรู้หาประสบการณ์นะครับ เข้ามารับชมรับฟัง เฮาก็สิให้ ผมก็สิบอกพี่บอกน้องนะครับ คือทางสวนมีอันใดแหน่นะครับ มีสิ่งใดที่เฮาสามารถแบ่งปัน ที่สามารถเอามานำเสนอให้พี่น้อง เฮาก็สิเอามานำเสนอนะครับ พี่น้องรับชมไปเรื่อยๆ นะครับ พร้อมๆ กัน การจั่งผักกะแยงนะครับ ตลอดทั้งปีมีกินมีใช้ มีจัดมีจ่าย มีแบ่งปันพี่น้องเบิดปี ผักกะแยงผักแพวนะครับ ทางสวนของผมนี่ก็คือเป็นการเฮ็ดบ่ให้สูญหายนะครับ บ่ให้สูญพันธุ์ คือเฮาต้องสงวนพันธุ์ไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้ สะสมไว้ ขยายออกเรื่อย จะเป็นการปลูกมะเขือนะครับ เฮาก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ เบิดหุ่นนี้เฮาก็มีหุ่นต่อไปพร้อมขายนะครับ พี่น้อง คือต้องทำความเข้าใจในหลักๆ ในการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะครับ เกิดเมื่อมันได้หมากได้ผลแล้วนะครับ ผลผลิตที่ตามมา คือหยังก็ได้เงินได้ทองได้ค้าได้ขาย การตลาดของเฮาก็มีนะครับ การเปิดตลาดการส่งออกนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ หมากอลังการนะครับ ใส่วงจำกัดที่ผมบอกให้พี่น้องฟังนะครับ เป็นหมากเป็นก้อนเป็นหน่วยนะครับ เฮาเฮ็ดจั่งใด ถ้าท่านใดมีความสนใจนะครับ อยากได้สูตรก็สอบถามเข้ามานะครับ สูตรน้ำหมักให้พี่ให้น้องแบบใด ปลูกน้อยๆ บ่พอ 20 ต้นนะครับ แต่ว่าหมากหลายกว่าเฮาปลูกเป็น 40 ต้น 50 ต้นนะครับ คือพี่น้องเบิ่งเอาครับ หลักๆ ก็คือเขาได้เก็บโดน แล้วก็หมากดกนะครับ หมากเขาจะออกต่อไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้อง หมากน้อยเขาก็จะออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใด วิธีใด แบบใด เฮามีวิธีให้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามา มีสูตรง่ายๆ ครับ บ่ได้แพงพี่น้องนะครับ สำหรับทางโซนทางนี้นะครับ ก็อัปเดตต่อให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จะเป็นบักพริก บักพริกหยวกนะครับ พริกกะเหรี่ยง พริกน้อย พริกใหญ่ เฮาก็ปลูกไป ปลูกลงไปพี่น้อง กำลังออกหมากออกผล กำลังสิได้ผลผลิตนะครับ นี่แหละคือกำไรของชีวิต ได้ผลผลิตที่ตามมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่น้องนะครับ เฮาย่ำเท้าอยู่กับที่ เพิ่นว่าย่ำเท้าอยู่กับที่ 10 ปีก็บ่รวย มันบ่ได้เกี่ยวกันพี่น้อง คือเฮาบ่ได้ไปคำนึงถึงว่าจะรวยหรือบ่รวย เฮาคำนึงถึงการยืนหยัดอยู่ได้นะครับ ด้วยการพึ่งพาตัวเอง เพราะว่าเงินทองบ่แม่นแนวหาง่ายนะครับ เฮาก็ต้องหานะครับ การพลิกพื้นดินให้เป็นทรัพย์สินและเงินทองหมุนเวียนอยู่นะพี่น้อง หมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับ หมุนเวียนไปให้ได้ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ ปีหนึ่ง มื้อหนึ่ง เดือนหนึ่ง เป็นเม็ดเงินบ่น้อย ถ้าเฮามองเห็นคุณค่าของเขา ถ้าหากผู้ใดเฮ็ด ลองเบิ่งก็สิฮู้นะครับ คือมันคุ้มค่าคือผมบอกบ่นะครับ ที่ผมออกมาเฮ็ดคลิป มาเว้าให้พี่น้องฟัง บ่แม่นเว้าเพื่อหยัง เพื่อให้พี่น้องนี่เกิดข้อคิดนะครับ อยากให้พี่น้องชาวอีสานของเฮานะครับ คนอีสานเนี่ยที่มีนะครับ มีความเก่ง มีความฉลาด มีความกล้าในการเฮ็ดนะครับ ปลูกฝังเป็นอาชีพเกษตรกรมาแต่ใดเท่าใดนะครับ ก็อยากให้พี่น้องมาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ แก้ข้อแตกต่างของคนทั้งหลาย ว่าเฮ็ดกับพืชกับผัก ว่าปลูกหมุน ปลูกเอาเจาะไอ้แกะ เป็นการเมื่อย เป็นการล้า บ่ได้อยู่ได้เซา ที่จริงแล้วหลักๆ มันเป็นทรัพย์สิน เป็นเงินทองทั้งนั้นพี่น้องนะครับ เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น เฮาอยู่กับหยังทุกมื้อนี้ อยู่เขาเหล่านี้คือเป็นเม็ดเงินนะครับ เอาเวลาใดก็ได้นะครับ นี่คือข้อเปรียบเทียบ ผมเปรียบเทียบให้พี่น้องฟังนะครับ เฮาสิเอาไปขายเวลาใดก็ได้ หรือว่าเฮาบ่เอานำขาย เพิ่นก็มาซื้อเฮาคือเก่านะครับ นี่คือเฮามีสิ่งมีของ ของอยากของกิน เฮามีพืชผัก เฮามีทุกสิ่งทุกอย่างหลายหลากนะครับ เฮาเป็นสวนที่เฮ็ดเกษตรแบบปราศจากสารเคมีนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ใช้อยู่แล้วนะครับ มันมีข้อแตกต่างแล้วก็คำถามที่หลายๆ คนหลายๆ ท่านได้มีความสงสัย ก็อยากให้เปิดใจนะครับ เข้ามาติดตามเบิ่งช่องทางของผม ช่องเกษตรคนจนอีสานข้าวเหนียวนะครับ เกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ก็อยากให้พี่ให้น้องนะครับ เอาไปเฮ็ดไปทำนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องสิไปหารับจ้างเป็นรายมื้อรายวันพี่น้องนะครับ การรับจ้างก็เป็นการลงทุนคือเก่านะครับ ออกจากบ้านใช้ซื้อมื้อละ 200 300 กลับคืนมาซื้อใช้คือเก่านะครับ ห่อข้าวห่อน้ำ ซื้อกับข้าวกับน้ำ พี่น้องเบิ่งนะครับ คืออาชีพรับจ้างว่าบ่ได้ลงทุนบ่แม่นนะครับ อันนี้เฮาลงทุนแค่หลักสิบหลักร้อยนะครับ หลัก 10 บาท 20 บาท ซื้อในผัก ซื้อเมล็ดเขามาปลูก ได้มหาศาลนะครับ แต่คนทั้งหลายมองข้ามนะครับ ว่าเฮ็ดเมื่อยล้า เฮ็ดบ่รู้จักการค้าการขาย บ่มีเวลาเฮ็ด เวลาเอาใจใส่ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเฮ็ดลองทำเบิ่ง พี่น้องเฮ็ดแล้วพี่น้องสิคิดย้อนหลัง เสียดายโอกาสที่ผ่านมา ถ้าเฮ็ดแล้วได้ผลผลิต ได้หมากได้ผลนำเขา ได้ค้าได้ขาย ได้อยู่ได้กินนะครับ ได้มีเม็ดเงินเข้าในมาในครอบครัว ให้ซื้อสู่ลูกสู่เต้ากินนะครับ มีเงินเก็บเงินออม มีเงินหยอดกระปุกให้ลูกให้หลานนะครับ ลูกเต้าก็บ่ได้ขาดได้เขิน ได้อยู่ได้กินนะครับ ได้อุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์มันเฮ็ดให้คนเฮานี่ก็อยู่ได้แบบมีความสุขนะครับ สำหรับการเยี่ยมชมทางสวนผมที่ผมได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง จั่งสิ่งของที่ผมปลูกนะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกด้วยเนื้อที่น้อยๆ แต่เฮาก็สามารถขยายเป็นสิ่งของ หรือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในหัวในสวนเฮานะครับ เอาไปขายได้เงินมื้อละพัน มื้อละ 700-800 หาใช้ได้พี่น้องนะครับ หาใช้ได้ เฮาก็ลองคิดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ชาวสวนผู้ที่อยู่กับบ้านกับซองนะครับ ออกกำลังกายลองเบิ่งพี่น้องนะครับ ออกกำลังกายด้วยได้สุขภาพดี เฮาเฮ็ดกับฮั้วกับสวน เฮ็ดกับสิ่งกับของ ปลูกของขาย ปลูกอยู่ปลูกกิน ได้อยู่ได้กินเต็มอิ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาระยะห่างนะครับ พี่น้องทุกคนทุกท่านก็เข้ามาติดตามเบิ่งแยงเยี่ยมชมนะครับ สำหรับข้าวโพดก็ได้กินอยู่ตลอดพี่น้องนะครับ ฝักใหญ่ ฝักใหญ่ๆ มีแต่ฝักใหญ่ๆ อุดมสมบูรณ์นะครับ เมื่อมีความอุดมสมบูรณ์ก็ มันก็บ่อดบ่อยากกับพี่น้อง ก็อิ่มก็เต็ม หนังท้องเต็ม หนังตาก็หย่อนนะครับ นี่คือชีวิต วิถีชีวิตนะครับ เกษตรกรขนานแท้ต้นฉบับ ฝากทุกคนเข้ามารับชมนะครับ เป็นช่องทางการสร้างอาชีพ ทำให้ตัวเองยืนหยัดอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่าน มีความสุขทุกทุกท่านนะครับ ในการรับชม สวัสดีครับ